สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะสำหรับในคลิปนี้เราก็นำข่าวสารเกี่ยวกับการแจกเงินเพิ่มพิเศษให้กับกลุ่มผู้สูงอายุทั่วประเทศมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบนะคะ เนื่องจากว่าทางคณะกรรมการบริหารกองทุนผู้สูงอายุได้มีการอนุมัติการจ่ายเงินเพิ่มพิเศษให้กับกลุ่มผู้สูงอายุในปี สองห้าหกเจ็ด นี้ เก้า เดือนเดือนละ หนึ่งร้อย บาทรวมแล้วเป็นเงิน เก้าร้อย บาทนะคะ แต่เนื่องจากว่าเขาไม่ได้มีการจ่ายรวดเดียว เก้า เดือน เขาจะแบ่งเงิน เก้าร้อย บาทนี้เป็น สาม งวดงวดละ สามร้อย บาท ซึ่งมีการจ่ายให้กับกลุ่มผู้สูงอายุไปแล้วเรียบร้อยในรอบแรกนั่นก็คือวันที่ สิบเอ็ด สิบสอง และ สิบสาม มีนาคมซึ่งหลายๆคนก็น่าจะได้รับเงินกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าหากว่าเรามีการผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชนรอไว้ เพราะว่าเงินตรงนี้จะเข้าบัญชีให้กับกลุ่มผู้สูงอายุที่ได้ดำเนินการผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชนรอไว้นั่นเองนะคะ และสำหรับในรอบวันที่ สิบเอ็ด สิบสอง และ สิบสาม มีนาคม หรือที่เราเรียกกันว่ารอบแรกก็จะมีการจ่ายเงินให้กับกลุ่มผู้สูงอายุที่เกิดก่อนวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองห้าศูนย์เจ็ด นั่นเองค่ะ และสำหรับในรอบที่สองนะคะ ก็จะมีการโอนจ่ายให้ในวันที่ สิบเอ็ด สิบสอง และ สิบสาม มิถุนายน สองห้าหกเจ็ด ซึ่งจะเป็นการจ่ายเงินให้กับผู้ที่เกิดก่อนวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองห้าศูนย์เจ็ด นะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะมีบางคนที่ยังไม่ได้รับเงินในรอบแรก เพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะ ก็จะมาแจ้งข่าวให้กับกลุ่มผู้สูงอายุ แต่ต้องเน้นย้ำนะคะ ว่าจะเป็นเฉพาะกลุ่มผู้สูงอายุที่มีอายุเกิน หกสิบ ปีขึ้นไป และได้รับสิทธิ์ในโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเท่านั้น ถึงจะได้รับเงินตรงนี้นะคะ ถ้าหากว่าเป็นกลุ่มผู้สูงอายุที่อายุเกิน หกสิบ ปีก็จริง แต่ว่าไม่มีสิทธิ์ในโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็จะไม่ได้รับเงินเพิ่มพิเศษตรงนี้นั่นเองนะคะ และสำหรับเงินที่จะมีการโอนเข้าให้ในวันที่ สิบเอ็ด สิบสอง และ สิบสาม มิถุนายนนะคะ นั่นก็คือในวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนจะมีการโอนเงินให้กับผู้ที่เกิดก่อนวันที่ หนึ่ง มกราคม สองสี่เก้าห้า ตรงนี้จะมีการโอนเข้าให้ สามร้อย บาทในวันที่ สิบเอ็ด ค่ะ และถ้าหากว่าเกิดระหว่างวันที่ หนึ่ง มกราคม สองสี่เก้าห้า ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าศูนย์หนึ่ง กลุ่มนี้เงินจะโอนเข้าให้ในวันที่ สิบสอง มิถุนายน สองห้าหกเจ็ด นั่นเองนะคะ และถ้าหากว่าเกิดระหว่างวันที่ หนึ่ง มกราคม สองห้าศูนย์สอง ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองห้าศูนย์เจ็ด กลุ่มนี้จะได้รับเงินในวันที่ สิบสาม มิถุนายนนะคะ แต่ผู้ที่ได้รับเงินในวันที่ สิบสาม มิถุนายนอาจจะไม่ใช่ทุกคนที่ได้รับ สามร้อย บาทนะคะ นั่นก็คือถ้าหากว่าเราเกิดระหว่างวันที่ หนึ่ง มีนาคมถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม กลุ่มนี้จะได้รับ สามร้อย บาทนะคะ แต่ถ้าหากว่าเราเกิดในวันที่ หนึ่ง ถึง สามสิบ เมษายน สองห้าศูนย์เจ็ด กลุ่มนี้จะได้รับเพียงแค่ สองร้อย บาท และถ้าหากว่าเกิดระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองห้าศูนย์เจ็ด กลุ่มนี้จะได้รับเพียงแค่ หนึ่งร้อย บาทนะคะ เพราะว่าในเดือนที่เราอายุครบ หกสิบ ปีเราก็จะยังไม่ได้รับ ก็จะได้รับในเดือนถัดไปนะคะ แต่ถ้าหากว่าเราเกิดหลังวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองห้าศูนย์เจ็ด ลงมาตรงนี้จะยังไม่ได้รับเงินในรอบที่สอง ก็คงจะต้องไปรอรับในรอบที่สาม ซึ่งจะมีการโอนให้อีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งสุดท้ายในเดือนกันยายน สองห้าหกเจ็ด นี้นั่นเองนะคะ ซึ่งสำหรับการจ่ายเงินจะเหมือนกับรอบแรกก็คือจะมีการโอนเข้าบัญชีที่ผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชน เพราะฉะนั้นนะคะ ต้องให้รีบดำเนินการผูกพร้อมเพย์ให้เรียบร้อย ให้แล้วเสร็จภายในวันที่ ห้า มิถุนายน สองห้าหกเจ็ด ซึ่งจะทำให้เงินสามารถโอนเข้าให้ได้ตามกำหนด เพราะว่าอย่างรอบแรกที่ผ่านมานะคะ บางคนน่ะอาจจะผูกพร้อมเพย์เรียบร้อยแล้วก็จริง แต่เงินไม่เข้าเนื่องจากว่ามีการผูกพร้อมเพย์หลังวันที่ หก มีนาคม สองห้าหกเจ็ด นั่นเอง เงินก็เลยไม่สามารถโอนเข้าให้ได้ แต่ไม่ต้องกังวล เพราะว่าเดี๋ยวเงินก็จะโอนทบให้ในรอบวันที่ สิบเอ็ด สิบสอง และ สิบสาม มิถุนายนนั่นเองนะคะแต่ยังไงก็ตามถ้าหากว่าเรารู้ตัวแล้วว่าเรามีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินแน่ๆนะคะ ก็อย่าลืมเช็คบัญชีของเราว่าถูกปิดถูกอายัดหรือเปล่า แล้วก็รีบดำเนินการผูกพร้อมเพย์ด้วยนะคะ แต่ถ้าหากว่าเป็นผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงหรือผู้พิการที่ไม่สามารถเดินทางไปเปิดบัญชีไปผูกพร้อมเพย์ได้ตรงนี้เราสามารถมอบอำนาจให้กับญาติพี่น้องหรือว่าคนใกล้ชิดของเรานะคะ ให้โอนเงินเข้าบัญชีบุคคลอื่น เพียงแต่เราจะต้องไปดำเนินการแจ้งการมอบอำนาจที่สำนักงานคลังจังหวัดทุกจังหวัดนะคะ ตรงนี้สามารถไปดำเนินการได้เลย เวลานี้วันนี้ก็สามารถไปดำเนินการได้นะคะ เพื่อให้เรื่องต่างๆแล้วเสร็จทันภายในกำหนดก่อนที่จะมีการโอนเงินนั่นเองค่ะ และสำหรับในคลิปนี้นะคะ นายก็นำข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของเงินเพิ่มพิเศษผู้สูงอายุ ซึ่งทางกระทรวงการคลังได้มีการแจ้งกำหนดการจ่ายเงินในรอบที่สองออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ นั่นก็คือในวันที่ สิบเอ็ด สิบสอง และ สิบสาม มิถุนายนนั่นเองค่ะ หากใครมีข้อสงสัยอะไร คอมเมนต์สอบถามไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ